ค่ะไงบ้างคะพี่โรสตอนนี้เห็นว่าได้ข่าวช่วงนี้จะมีเพลงใหม่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะชื่อเพลงเสียใจคนเดียวก็พอค่ะ
เพลงรักซึ้งๆเหมือนเดิม
เพลงรักซึ้งๆไหมอันนี้ตอนเพลงเนี้ยเพลงแรกที่ปล่อยเราเลือกปล่อยเพลงอกหัก ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเพลงรักเนี่ยน่าจะปล่อยประมาณต้นปีหน้าค่ะ ค่ะ
เพลงรักนี่คือมาพร้อมๆกับ เปิดตัวหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
<laughs> จริงๆก็ เรียกว่าไม่ได้ปิดขนาดนั้นละกันเนาะถ้าใครที่แบบว่า จ้างงานโรส ศรินทิพย์นะคะก็จะได้เห็น <laughs> บ่อยๆค่ะ
แล้ววันนี้เราจะได้เห็นไหมคะ
ก็ถ้ามองก็จะเห็นเลยค่ะว่าจะอยู่แถว
เออ
แล้วเราสามารถให้เขาเห็นแวบๆแถวนี้ได้ไหมคะ
นี้นะคะ ได้ค่ะถ้าเขาอยากจะเห็นอยากจะมองครับผม
ฉันช่วยนะ
ก็อยู่แถวๆนี้เขาแฝงตัวอยู่ค่ะ
เออ สามารถเอามาเปิดได้เลยไหมคะพี่โรสขอ
ได้ไหมคะอยากจะสะดวกเปิดไหมคะ <laughs> เขาสั่นๆอยู่นะคะตอนนี้
เดี๋ยวเสียงมีปัญหาค่ะ คือเนื้อหาอกหักนี่เกี่ยวกับอะไรคะ
อกหักอันนี้เป็นเพลง จริงๆมันเป็นเพลงรักที่เรียกว่าเป็นความเสียสละค่ะเพราะว่าคือ ชื่อเพลงเนาะชื่อเพลงเสียใจคนเดียวก็พอเหมือนกับว่าเป็นรักสามเศร้างี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสมมติว่าอีกคนนึงเขาเลือกที่จะไปอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันมีสามแต่ว่าก็ให้สองคนไปมีความสุขแล้วก็เราเสียใจคนเดียวก็พอดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้มาจาก inner อะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> ก็จริงๆจริงๆเป็น โรสคิดว่าความรักมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเพราะว่า ถ้าเขาไม่รักเนาะเราจะไปรั้งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ
เพลงนี้ใช้เวลาแต่งนานไหมคะ
ก็จริงๆก็ brief กับทีมเพลงที่น้องๆที่ช่วยกันเขียนเพลงอะนะคะก็ไม่นานไม่นานเลยค่ะประมาณแบบ ประมาณ2เดือนประมาณเดือน2เดือนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ชอบมากค่ะ
แล้วเวลาร้องล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เวลาร้องเพลงนี้เนี่ยยากที่สุดในชีวิตโรสเลยนะคะ ยากแบบยากจริงๆเพราะว่าโรสอะ brief ทางทีมไว้ว่า โรสรู้สึกว่าโรสได้เพลงที่ ร้องปกติมา เยอะแล้วเรารู้สึกว่า สมัยเนี้ยมันต้องเป็นเพลงที่แบบท้าทายนิดนึงมันต้องร้องยากพอร้องยากเนี่ยคนจะ challenge เรารู้สึกอยาก challenge ตัวเองด้วยก็เลย
มันยากยังไงคะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นิดเดียวนิดเดียว
<coughs> โอเค มันร้องว่า ถ้าไม่รักกันแล้วไม่เห็นต้องทนเลยถ้ารักเขาไปแล้วเธอเลือกเขาได้เลยเธอคงทรมานเพราะรักคนหนึ่งฉันก็ไม่อยากต้องใช้แค่เลือกไปเลยตามหัวใจประมาณนี้ค่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยมีช่องให้หายใจเท่าไหร่ค่ะ
เออมันดูหายใจไม่ทันนะคะพี่
<laughs> จริงค่ะเพราะว่าตอนที่เข้าห้องอัดก็อันนี้ก็นานสุดเหมือนกันค่ะนานมากๆยืนจนแบบ ขาจะเปื่อยแล้วค่ะแต่ว่าก็ดีใจเพราะว่ามันออกมาค่อนข้างตรงกับที่ใจโรสอยากได้ค่ะ
เพลงนี้นี่หลังก่อนหน้านี้ออกมานานแค่ไหนคะถึงจะมาออกเพลง
โอ้โห ก่อนหน้านี้คือส่วนใหญ่อะโรสจะเป็นพอตั้งแต่ออกมาจากค่ายใช่ไหมคะโรสก็จะมีเพลงจะเป็นเพลงละครซะส่วนใหญ่หรือว่าใครที่อยากให้ไป featuring อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าก็เลย ค่อนข้างนานทีเดียวเนาะก็เกินปีค่ะนานค่ะ
ทำไมตัดสินใจออกจากค่ายแล้วมาทำเองคะ
ทำไมตัดสินใจออกจากค่ายจริงๆเรารู้สึกว่ามันน่าจะถึงช่วงที่เราอิ่มตัวด้วยนะคะก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะลอง มาทำเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไร ที่ตรงกับ ตัวเรามากกว่าด้วยค่ะก็เลยออกมาค่ะ
มีอิสระในการจะ
เออออกมาเหมือนมันอิสระมากขึ้น
ทำเพลง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เวลาที่พูดคุยอะไรคือมันก็ต่างกันเนาะเวลาที่เราอยู่ค่ายใหญ่มันก็จะมีความแบบ ง่ายในหลายๆเรื่องด้วยความที่มี back มีสปอนเซอร์มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคราวนี้เราออกมาทำเองก็ ยากค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่าเราก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างใหม่แล้วก็โชคดีที่เรามีทีมที่ดีนะคะ <laughs>
ทีมนี่คือใครคะอันนี้คือหวานใจหรือเปล่าคะ
มี ใช่ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> เรามีทีมที่ดี
เขาช่วยเรายังไงบ้างคะ
เขาก็จริงๆก็เหมือนช่วยมันก็เหมือนคุยกันมาแหละค่ะว่าอุ้ยว่าเราโตแล้วเนาะแล้วเราก็อยากจะทำอะไรให้มันค่อนข้างตรงใจแล้วเขาก็ช่วยดูทุกอย่างคือไม่ใช่ว่าเขาแบบ มีประสบการณ์เยอะนะเหมือนกับว่าเราก็เริ่มด้วยกันทั้งหมดแบบว่าไหนลองดูซิว่าตรงนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่ดูเกือบทุกอย่างเหมือนเรียกว่าเป็นเหลือแค่ขาดแค่ร้องเพลงแล้วอะค่ะไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเพลงของเขาแล้วนะคะแต่ว่าพวกเสื้อผ้าหน้าผมพวกแบบการถ่ายทำทุกอย่างแบบว่า เลือกทีมงานมาถ่ายอะไรเงี้ยคือ MV อะไรเงี้ยก็คือเขาจะเป็นคนที่ ช่วยดูกันมาตั้งแต่ต้นทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ให้เครดิต ด้วยค่ะ
ใช้งบตัวเองไปเท่าไหร่คะในการทำเพลงของตัวเองอะ
ก็หลายแสนอยู่ค่ะเราก็พยายามที่จะ เรียนรู้เนาะพยายามควบคุมงบประมาณของเราไม่ให้แบบว่ามันเยอะแยะเกินไปแต่ว่าก็ประมาณนึงค่ะซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ซึ้งว่าโอเค อัลบั้มหน้าหรือว่าเพลงหน้ามันจะน่าจะเป็นอะไรที่โฟลว์กว่านี้ค่ะ
กลัวไหมคะกลัวไหมว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อ่ะคุณมายืนด้วยกันเลยไหมคะผมรู้สึกว่า
เพราะว่าตอนนี้เรา ไม่ช่วยช่วยช่วย
สนุกมากเลย
เพราะว่าพี่ที่สื่อเขานั่งเขาเหนื่อยแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เขาทำงานวันหยุดก็เลยช่วยเขาทำงานนิดนึง
อ๋อขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่อุตส่าห์มาด้วยนะคะเออก็คือ
กลัวไหมคะว่าเราออกมาทำเองเราไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่แล้วลงเงินของตัวเองไปหมดเลยเนี่ยแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม กลัวไหม ถ้าพูดตรงๆตอนเนี้ยไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำเพลงเพื่อที่ คือโรสอะเป็นนักร้องที่ชอบร้องเพลงจริงๆนะ ชอบร้องเพลงแบบจริงๆเลยอะต่อให้
มีความสุขกับการร้องเพลง
ใช่ค่ะต่อให้มีคนฟัง5คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราชอบร้องเพลงหรือต่อให้บางทีร้องให้ตัวเองฟังคนเดียวเราก็ชอบ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีเพลงใหม่อะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนได้เริ่มมากลับมาเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่เราแบบมีคน
ได้
คือ
คนที่รอฟังอยู่ด้วย
ใช่ใช่มันมีคนที่รอซึ่งโรสอะ คือปกติแล้วโรสไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าตอนแรกที่ออกเพลงมาอย่างเงี้ยก็จะมีพวกแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินอะไรเงี้ยในวงการหลายๆคนก็เข้ามาบอกว่า อุ้ยรอมานานมากเลยแบบดีใจที่ได้ฟังเสียงโรสอีกครั้งหนึ่งมันเลยทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณมากเลยเราไม่เคยรู้เลยว่ามันยังมีคนที่แบบว่าอยากจะได้ยินเสียงของเราอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วพอการกลับมาของเราแล้วทุกคนดีต้อนรับหมดเลยพี่โรรู้สึกปลาบปลื้มมากแค่ไหน
ออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะออกไปหลายวัน
ดีใจวันแรกที่เพลงออกอะตอนแรกแบบเนี่ยเขาก็ถามว่าแบบว่าตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยคือมันออก 11 โมงใช่ไหมเราก็แบบว่านั่งตื่นเต้นไหมแล้วเราก็แบบใครไปแอบดูใน Facebook โรสได้คือ <laughs> เขาก็ถามเออตื่นเต้นไหมเราก็แบบตอนแรกเราก็แบบดีใจแล้วอีกแป๊บนึงก็อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา
โอ้
<laughs> เหมือนมันแบบ
ซึ้งซึ้ง
ใช่มันตื้นตันเนาะที่เราแบบเออรอมานานอะไรเงี้ยเนี่ยพูดก็จะร้องไห้อีกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะแต่ว่าดีใจมากจริงๆค่ะมันเป็นเพลงที่โรสรู้สึกว่าโรสอะตัวโรสเองอะฟังเพลงเนี้ยวนได้ทั้งวันโรสไม่เบื่อเลยค่ะ
ฟังไปเป็น <laughs> หลายหลาย
เห็นว่าฟัง
ดีใจใช่
สิบรอบ
เห็นว่าฟังตั้งแต่ตี 4จนมางานนี้เลย
ใช่ค่ะฟังตลอดเลยค่ะแล้วก็เปิดวนๆนะคะเพิ่มยอดวิวให้ตัวเองด้วยค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ
เป็นอัลบั้มหรือว่าเป็นปล่อยเป็นซิงเกิลไปเรื่อย
เป็นเพลงรักด้วย
คิดว่า จะปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าน่าจะครบสักอาจจะ6เพลงอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะทำเป็น EP รวม ค่ะ เผื่อที่จะได้มีต่อยอดไปอาจจะมีคอนเสิร์ตไหมในปีถัดไปอะไรเงี้ยค่ะ
เฮ้ย มีจริงใช่ไหมพี่โรสคิดไหมมีแบบคิดไหม
อยากจะมีใช่ค่ะคิดอยากจะมีคอนเสิร์ตเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวมา โอ้นานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้ตั้งแต่ผมยาวแล้วอะค่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
<laughs> สปอนเซอร์สามารถเข้าได้เลยในตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวฉันเป็น organize ให้
<laughs> ครับผม
สำหรับใครอยากแบบว่าได้ยินเสียงโรสอีกครั้งก็คือมาได้เลยเนาะ
ใช่ใครที่แบบว่ารอ support อยู่นะเพราะว่าโรสอะเพิ่งรู้ตัวตอนโตมาเนี่ยว่าแฟนคลับโรสอะเยอะแต่ว่าเป็น
อืม
introvert คือพอแบบพักหลังใช่ไหมคะเขาจะเล่น TikTok กันใช่ไหมไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะชอบมีคนผ่านเข้ามาแล้วแบบว่าโอ้โห พี่โรสไม่ได้เจอนานมากเลยตำนานที่ยังมีลมหายใจอะไรเงี้ย <laughs> ยังไม่ตายแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคือเราเพิ่งรู้ว่าคนที่ชอบเพลงโรสอะเขาชอบจริงๆแต่เขาไม่บอกใครเลยแม้แต่เพื่อนเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าชอบจนกระทั่งแบบว่าสมมติว่าเจอกันที่ไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะแบบอ้าวแกก็ชอบเหมือนกันเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อรบกวนช่วยออกมาแสดงตัวให้โรสได้รับทราบหน่อยนะคะไม่ต้องเก็บก็ได้ค่ะ
เอาฝากผลงาน
อ่ะ
ฝากผล
ฝากช่องทางให้
ฝากผลงานเลย
งานนิดนึงค่ะ
ติดตามหน่อยค่ะ
โอเคค่ะก็เพลงเสียใจคนเดียวก็พอนะคะยังไงทุกคนร่วมเสียใจไปกับโรสได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามอยากจะ support นะคะก็จะมีช่องทางโซเชียลทุกทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok Facebook นะคะแล้วก็ YouTube นะคะแล้วก็สามารถช่วยเพิ่มยอดวิวให้เพลงเสียใจคนเดียวก็พอได้ทุกๆวันเลยนะคะวันละ 2-3 พันรอบก็พอนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ให้ insert ก่อนนะคะ
ขอบคุณพี่ทุกคนมากนะคะ
เชิญค่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะพี่
ได้ค่ะ
พี่โรจ๋าตรงนี้ค่ะ
ค
อ่ะยกมือนั่นละค่ะ
กล้องสีแดงนะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง1 นาทีนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ love love ค่ะ love love
อุ้ยพี่โรสหน้ามันนะคะซับหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ ซับหน้าให้หน่อยได้ไหมคะพี่โรสหน้ามันมาก
คนชม
ค่ะ
กล้องนี้นะคะ
พี่โรส love love ค่ะ love love
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตรงนี้จ้ะตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นแฟนค่ะเป็นแฟน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะช่องโทรศัพท์ยกมือนะลูกแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่โรสกล้องนี้ค่ะ
ครับ
ทุกคนขอทุกคนมีความสุขแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะพี่โรส หนึ่งสองสาม
โอ้ยขอบคุณมากลูก
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ